ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ จุดที่เราจะไปเดินขึ้นเขาที่ยอดเขาเอ่อยอดเขาเทวดานะคะ ตอนนี้เรากำลังผ่านไร่สับปะรดของชาวบ้านนะคะ
ตอนนี้กี่โมงคะกี่โมง
ขณะนี้เวลาประมาณ
ตี
ตี
สี่ ตีสี่ห้าสิบอ่ะ
ตีห้าแล้วค่ะประมาณตีห้าเขาบอกว่าเอ่อใครที่ได้มาขึ้นยอดเขาเทวดานะคะหนึ่งครั้งก็จะมีอายุยืนไปหนึ่งปีเดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
อืม โอเค
นี่นะคะก็เป็น ทางขึ้นนะคะยอดเขาเทวดาแต่ว่านี่ทางอุทยานได้ทำ บันไดดินไว้ให้นะคะ ขึ้นได้สะดวกสบายค่ะ พอก่อนค่ะเหนื่อย
อาเว
หาย
ขณะนี้ เราได้มาครึ่งทางเวลาเวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
ดาตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตัวเองมีมือถือ
มันมองไม่เห็นอัดวิดีโอ
หยุดก่อน ขณะนี้เวลา ตีห้าห้าสิบสองนาทีดูเราขึ้นมาได้สี่ร้อยเมตรแล้วดูคณะ เดินทางของเราแต่ละคน
ไม่ต้องดูหน้ากูดิเฮีย
ดูแต่ละคน นี้ ยังไหวอยู่ อันนี้คือ ไม่ไหวแล้ว
อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของพวกเรา
ไม่ค่ะ ขณะนี้เราเดินไปได้ครึ่งทางอ๋อนู่นผู้ร่วมทางอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะไปต่อนี้ ฟังจากเสียง หายใจก็จะรู้ว่า มัน เหนื่อยมาก แต่เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปถึง มันจะคุ้มมากจริงๆ เดี๋ยวตามมาดู คลิปถัดไปค่ะ
นี่คลิปสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวสุดท้ายกว่า
ขณะนี้เวลาประมาณหกโมง
สิบสามนาที
สิบสามนาทีนะคะแล้วก็มาถึงที่นั่งพัก
เสียงอะสั่น
เอ่อ นี่
สู้ตายค่ะ
คณะผู้ร่วมทางยังไหวอยู่ นี่พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วแต่ว่า
ทำยิ้มไปอย่างเงี้ยแหละไม่เหนื่อยเฮียเลย
บอกว่าพระจันทร์ยังไม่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 ลงยังไม่ตกเลยพระอาทิตย์ก็เลยขึ้นไม่ได้รอเราอยู่นะคะตอนนี้
พระอาทิตย์ก็เลยขึ้นไม่ได้
ตอนนี้มีทะเลหมอกอยู่ลำไรนู่นไกลๆแต่ว่ายังมองไม่ค่อยเห็น
โทรเป็น
ว่าเอ่อเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อไปดูทะเลหมอกว่าตอนนี้ชาวคณะเริ่มเหนื่อยก็ให้พักก่อนนะคะ
โอ้เหนื่อยตั้งแต่แรก
อ๋อไม่ได้เริ่มเหนื่อยเหนื่อยตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้ก็น่าจะประมาณอีกสักสามร้อยเมตรก็น่าจะ
เหนื่อยตั้งแต่กูลงจากรถแล้ว นี่จะเฮือกสุดท้ายแล้ว
นู่นอยู่ขึ้นไปอีก เมื่อกี้เจอทางลาดชันมากๆเดี๋ยวพาไปดูเส้นทางลมหน่อยค่ะ
ลง
<laughs>
<laughs> เส้นทางจะแบบค่อนข้างลาดชันเขาจะทำเชือกไต่ไว้ให้ตลอดเลยเห็นไหมคะ
ไอ้
แล้วเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆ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 นู่นเลย ทางขึ้นก็จะชันมากๆเลยในจุดในช่วงนี้ น่าจะเป็นช่วงที่
ดังอะไรวะ
ชันที่สุดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นยากมาก โอเค เดี๋ยวถึงแล้ว เดี๋ยวจะ
เนี่ยของไกด์ที่ไหนแหละ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงยอดเขานะคะ เราจะพาชาวคณะมาทักทายอีกรอบหนึ่งโอเคนะคะ บาย ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงยอดเขาเทวดาแล้ว นี่เรามาถึงตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงแล้วนะคะ แต่ว่าเรามัวไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นกันอยู่ นี่สภาพชาวคณะนะคะ ก็เลยไม่ได้อัพให้ดูว่ามาถึงแล้วนะคะ อันนี้ชาวคณะอีก
ถ้ากดสว่างอ่ะพี่ลองพี่พี่ลองดูก็ได้อ่ะ
สองท่านนะคะ ดูจากสภาพสีหน้าแล้วดีขึ้นกว่าเมื่อตอนเช้าเยอะเลย นี่ อันนี้ หนีผัวมาแล้วก็คงจะ หนีผัวไม่คงไม่รู้จะกลับไปหาผัวหรือเปล่า
อ่ะ
น่าจะจุดนี้นะคะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เลยจาก หลังเขาทางด้านนี้ที่มองเห็นในภาพนี้นะคะ จะเป็น
เออเออรูปนี้ด้วย
จังหวัดกาญจนบุรีแล้วเป็นอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ แต่ว่าทางด้านซ้ายของยอดเขาเทวดาทางนี้นะคะ จะเป็นป่าห้วยขาแข้งแล้วนะคะ อ่า ก็เป็นรอยต่อสามจังหวัด ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในแผ่นดินสุพรรณ เขาเรียกว่ายอดเขาเทวดานะคะ อ่า นี้จะถ่ายรูปให้ดู ทะเลหมอก เอ่อ เห็นไกลๆลิบๆนู่นเลย ตรงจุดตรงนี้ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นตรงนู้นเลยเห็นไกลๆ นี่เห็นไหมคะ จะเป็น ทิวอยู่ข้างหลังเขานู่น แต่ว่าฝั่งศรีสวัสดิ์น่าจะมีเยอะเลยค่ะ เห็นเยอะเลย เพราะว่า เอ่อ ทางศรีสวัสดิ์นั้นจะมีน้ำเยอะกว่า ก็เลยมีความชื้นมากกว่านะคะ เลยเกิดทะเลหมอก จะเห็นเป็นทิวเขา นี่ค่ะ นี่ก็เป็นคณะที่เขาเดินทางมาถึงก่อนเรานะคะ เราน่าจะเป็น ทีมสุดท้ายแล้วที่ขึ้นมาถึงนะคะ นี่ชาวคณะเติมพลัง อ่า เดี๋ยวให้ชมวิวทะเลหมอกอีกสักครู่นะคะ อ่า อ่า อืม ตอนนี้ ชาว ชาวคณะเพิ่มพลังแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว
ไข่ไหมเนี่ย
นี่
ก็มันเหลือแค่นั้นนั่นแหละก็แบ่งกันกิน
อ่า แล้วเดี๋ยว ตอนจะลงนะคะ ตอนนี้
จะกิ้งลงกันค่ะ
บอก บอกก่อนว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปกับป้ายเลยมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับป้ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า อ่า ยังไง อ่า ดูคิว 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 เป็นไงโอ้
แต่นานอยู่
นี่ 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 เต็มเลย ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะลงไปก็ จะ ให้ดูเส้นทางเป็นระยะระยะนะคะ นี่ เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง โอ้ รูปสวยมากเลย
มามาสวยสวย
เดี๋ยวถ้ายังไงจะพบเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะตอนนี้เติมพลังก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขาค่ะ
ไม่เอา
โอ้ทึ่งเขา
ลง
ตอนนี้กำลังลงกันแล้วนะคะ ลิงกำลังโหนเชือกลงมาแล้วค่ะ
ใครมึงไม่หยุดมึงไปเลย
ใครบอกไม่หยุดวะ
โอ้โห
กูหยุดละ
เป็นไงคะ สุดยอด
สุดยอดมากเลย
อืมใครไม่มาแล้วจะเสียใจใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เกิดเป็นคนสุพรรณต้องมาเข้าเทวดาให้ได้
โอเค
ดูดูทางลง
คนเมืองการก็มาแล้วค่ะ
อ๋อคนบางการ
โอเค
ดูทางลง เราต้องไต่เชือกนี้ลงไปนู่นเลย
แต่ตอนนี้
ชาวคณะนั่งพักอยู่ ชาวคณะไม่ไหวแล้ว
เช็คอินที่แค่หนึ่ง
แค่หนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวแค่สองเราจะอัพให้ดูใหม่
คือว่าอูอยากไป ต้นเรื่องน่ะจะไปสังขะแต่ปรากฏว่าสังขะมันเต็ม เอ้า
ไม่ต้องหมาย
ก็ต้องหมายถึงถ้าจะมาพุเตยก็ต้องขึ้นกับพื้นที่เข้าเทวดานี่
ไม่ไปสังขารเราไม่ไปสะพานมอน เมื่อเช้าสายกินยานอนหลับแล้วยังไม่หลับ ไม่ไปสังขะเราก็ต้องไปไปที่อะไรนะวัดกลางน้ำอ่ะ
เออมันต้องไปให้ถึงแบบว่า
เข้าเยอะกว่าพี่เฟิร์ส
จุดไคลแม็กซ์ของมันอะ
พี่ไม่น่าจองให้มั่งดิ
เออพี่ไม่นะ จองไปสร้างค่ายมั้งดิ
เขาบอกว่าตอนนี้เต็ม
ค่ะไม่ใช่
ตอนนี้กูยังไม่กลับเลยตองรอบใหม่อีกแล้ว
จองล่วงหน้าเมื่อไหร่ก็ได้
เป็น
ข้ามมกรากุมภาไปเลย
เป็นไงคะ รู้สึก
สุดยอดมากๆ
อย่ากลิ้งนะคะ ตอนนี้อัดวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ
สวยเปล่านะสวยเปล่า
โอ้โห น่าสวยมากค่ะ
ไปเก็บตบไปเอาดิ
ตรงเราไปอยู่ตรงนั้นไม่หล่อหรอกมั้ง
ไม่หลอน
โชว์ชาติไหม
โอ้ยไม่หลงไม่หลอนแล้ว
แค่สองค่ะ แค่สอง เช็คอิน
แค่สองค่ะตอนนี้
เช็คอินเลยค่ะ
เรามาเช็คอินที่แค่สองนะคะตอนนี้ขาเริ่มสั่นมากแล้วค่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แบบเดี๋ยวรออีกสองคนข้างหลังนะคะนู่นกำลังมาแล้ว อันนู้นคนสุดท้ายค่ะคนสุดท้ายอยู่นู่นเลย
นั่นจะสิงเขาต้นไม้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะคือแบบว่าขาสั่นมากคือว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยเนี่ยคนเนี้ย
แก่แล้วสิท่า
เริ่มไม่ไหวแก่แล้วกันนี้แก่แล้ว
ดูท่าจะแก่มาก
อ่ามาถึงแล้วค่ะโอ้เซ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  เดี๋ยวเราจะเช็คอินทุกแคร่เลยนะคะอันนี้คนสุดท้ายค่ะคนสุดท้ายลงมาแล้วค่ะคณะเรา นี่นะคะเออเริ่มไม่ไหวตอนขึ้นนี่แบบสุดยอดเลยค่ะดูจากเส้นทางแล้วนะคะ ดูจากเส้นทางแล้วนะคะคือว่า โอ้โหหมดสภาพเลย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหลา
ชิว
ชิวๆใช่ไหมคะ รู้จักเส้นทางแล้วนะคะ ตอนนี้อยากจะถามตัวเองว่า กูมาทำอะไร เมื่อเช้ากูขึ้นไปได้ยังไง คือแบบว่า ขาสั่นมากจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสต้องมานะคะ โอเค โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้แค่สามนะคะ แค่สองกับแค่สามนี้ห่างกันไม่ไกลเลย แต่ว่าเราไม่ไหวแล้ว ดูจากสภาพชาวคณะค่ะ อุ้ย
เอาแอคโคมาเลย
เป็นไงคะ โอ้โห ฟิตค่ะ ฟิต ไม่ ไม่ได้ฟิตนะคะ อยากลงมานั่งแคร่เร็วๆ
วิ่งเลย
โอ้
เลย ชุดไม่ขึ้น
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สมาชิกค่ะ โอ้โห
เป็นไงคะ
เป็นไงคะ
สบายสบาย
ชิว ชิวเฮีย
ชิวเฮียเลยล่ะ
<laughs>
โดนค่ะ โอ้โห หัวหน้าทีมแล้วค่ะ
ทหารผ่านศึกอะค่ะไม่เคย
โอ้นี่ทหารผ่านศึก
ไม่ใช่
ไม่เคยไม่เคยผ่านศึกมาแล้ว
นี่เป็นบริการคอยดูระวังหลัง
อ่า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
คือแบบดูจากภาพแต่จริงๆแล้วเขาเดิน
ไม่ใช่เดินเดินมากลิ้งมาปุ๊บ
เขาเดินไม่ทันค่ะ
หัวหน้าเผ่านะคะ อันนี้หัวหน้าเผ่า
เป็นไงคะเออ
มาแล้วค่ะเอ
มูเซิร์ฟ
มาแล้ว
อ
โอ
ไปดาว้นั่งนี่
โอ้
ไม่ใส่โถห้าเลยอะโถสาม
โอ้ อืมเป็นไงสุดสุดสุด
สุดๆเลยค่ะ
จ่าโทรศัพท์มาดูรูปนี้
ขาสั่นมากจริงๆ มากจริงๆ
อืม โอเคเดี๋ยวเจอกันแค่ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเจอแค่สี่แค่สี่
ยังจะเจออีกเหรอ Action
ตอนนี้ได้มาถึงแค่สี่แล้วนะคะ เอ่อลูกทีมเป็นไงบ้างคะ
ชิล ชิลไม่ได้
อะไรนะ
ชิล ชิลใช่ปะชิล
ชีวิต
อืมเป็นไงบ้างคะคุณพี่ขา
เหนื่อยเหี้ยเลยค่ะ
ขาสั่นค่ะ
อันนี้มันแค่จิบจิบมาคะเนี่ยไม่ไม่ไม่ ธรรมดาธรรมดามากเลยค่ะ
อันนี้คือจุดตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือว่าอีกห้าร้อยเมตรจะถึงยอดนะคะ
อืม
แต่ว่า
ก็แสดงขาลงก็ต้องเหลืออีก
สามร้อยเมตรอะดูสภาพหน้าทีมลูกทีมเราก่อนค่ะ อีกสามร้อยเมตรสู้ไหมคะ
สู้ตาย
โอ้สู้ตายนะคะ นี่แค่สี่นะคะ เดี๋ยวลงไปจะมีอีกหลาย ๆแค่
ไม่สู้
จะเช็คอินทุกแค่เลย
ก็กูบอกว่ากูไม่สู้
สู้ไหมคะ
ไม่สู้ ไม่สู้
ไม่น่าจะไหวแล้วค่ะตอนนี้
แล้วนี่เป็นไรคะพูดไม่ได้เหรอคะเป็นใบ้ไงคะ
หบแดก
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแก
เดี๋ยวเจอกันแค่ห้านะคะ โอเค
โอเค นี่แค่ที่ห้าค่ะ
เย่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 
อ๋อ ชิวๆกันนะตัวโอ้โหหน้าตาสดใสเลย
เล่นดงมันแล้ว
สดใสตรงไหนคะพี่
<laughs> ดูดีนะแบบว่ายังยังได้อีกยังไหวอีก
ไม่ไหวแล้วจริงๆดูแต่ละ
ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ
โอเคนี่คือแค่ที่ห้านะคะ
คน เจอเก้าอี้เป็นนั่งเจอเก้าอี้เป็นนั่ง แล้วก็บอกฟิตทู
ใคร ใครพูด
เดี๋ยวเราเจอกันแค่ต่อไป
กูเหรอ
แค่หกบ๊ายบาย
ข้าวเหนียวหมูทอดก็มีนะคะ
ข้าวเหนียวหมูทอดก็มีนะคะ
คาสวอล์ก เท้าเอวลงไปเลยค่ะ
นี่ถึงจุดเริ่มต้นตอนขึ้นแล้วเจอร้านค้า
อันนี้เป็นร้านค้าที่ชาวบ้านเขาหาตั้งร้านขายก็จะมีพวกมาม่ากาแฟข้าวเหนียวน้ำอะไรอย่างนี้นะคะขึ้นไป
โอ้โหกูจ้าเดินแบบมาที่ผาย
อันนี้ก็ ดูอันนี้เป็นที่เขาขายอยู่นะคะเป็นจุดประมาณสามร้อยเมตรจากเชิงเขามาถึงตรงนี้ อ่ะแค่ที่สาม
มาเนี่ย
โอ้หัวหน้าเผ่า นี่นะคะเขาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ร้านค้าตีนเขาเทวดาค่ะนี่ ร้านค้า หัวหน้าเผ่าลงมาแล้ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างจะถึงแล้ว
สามสี่
เย้ และแล้วเราก็ถึง เชิงเขาแล้วนะคะตอนนี้ สุดยอดมากดูดูสีหน้าแต่ละคนเป็นไง
เราลงมากรุ๊ปสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
เป็นไง เรานี่คณะสุดท้ายเลยนะคะ แล้วแล้วแล้ว
ดูคนขับรถ
อันนี้คือทาง ทางขึ้นนะคะ
คน คนขับรถทำตาเหล่ใส่เลยนะคะ
ตอนนี้คนขับรถรับส่งเรานะคะโหบอกว่าถ้าอีพวกนี้มาอีกไม่มาอีกแล้วนะคะอันนี้ทางลงทางลงไป ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปดูที่พักแล้ว
อีกนิดเดียวจะขึ้นไปดูแล้ว
ตามเรามาตามเรามาเร็วเร็ว
อีกนิดเดียวพี่บอกจะขึ้นไปดูดูบุลี่หมดไปสองซองแล้ว
โอ้นุ่นค่ะเห็นคนขับรถยืนอยู่ไกลๆนู่นเลยตามมาตามมาเร็วตามมาตามมา
เราสามารถรู้ได้ว่าเขาทำตาแบบว่าขวางๆด้วยค่ะ
พี่ขอรออยู่วิ่ง
ปากเบะๆด้วยอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วหน่อยเร็ว
สงสัยยาจะหมดคนขับรถยาจะหมด
อ๋อโอเค
อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเขารอได้ ตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
บุหรี่หมดไป
สองสอง ตั้งแต่มาส่ง
นี้นะคะยอดเขาเทวดา อืม
เห็นนะคะ ตามมาเร็วๆมาดูหน้าคนขับรถหน่อยเร็วเร็ว
โอเค มาดูหน้าคนขับรถใกล้ๆนะคะ ว่าเขาทำหน้ายังไง
เขาอยากจะบอกพวกมึงว่า
<laughs> กูรอนานแล้ว
มึงไปทำอะไรกันมา
ไม่ใช่ ไปกลุ่มแรกๆกลับสุดท้ายเลยอ่ะ
อ่ะดูคนขับรถเขาบอกว่าอะไรคะบอกว่าอะไรคะ
อ๋อยิ้ม
ไปกลุ่มแรกกับกลุ่มสุดท้ายเลยอ่ะอืม
โอ้โหน่าปลื้มมากเลย นี่พวกเราไปพิชิตมาแล้ว ยอดเขาเทวดา
อื
นี่นะคะ
ม
เป็นลมอยู่บนยอดเขาบ้างเลย
ขึ้นไปทางนี้แล้วก็นู่
แล้วก็นู่นอ
นเลย
ื
นี่พวกเรามากันแล้วนะคะ
ม
ที่นี่ยอดเขาเทวดา เดี๋ยวเจอกันที่ลานกลางเต็นท์โอเค
โอเค
บายเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปจากยอดเขาเทวจากเส้นทางนะคะ ตีนเขา เรานั่งรถกระบะไปดูเส้นทางกันเลยนะคะไปเลยค่ะ ไม่มีหนาวต้องอยู่ข้างล่าง
ไปไหน
พี่เขาบอกว่า เออ เออ คนขับคนนี้นะคะ เก่งที่สุดในบรรดารถรับจ้างทั้งหมดแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะมาคันนี้กันนะคะ พี่เขาขับเก่งมากจริง เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
สุด
อ่าง่ายเป็นง่าย
ไม่ต้องมาไม่ต้องตอนนี้
ไม่ต้องซิ่ง
บอกขอปวดเยี่ยว
ไม่
เดี๋ยวเยี่ยวแตก
เอาธรรมดา ไม่ต้องซิ่ง อ่าหยอดหยอด
มีลูกด้วย
ไหน
ลูกมันเนี่ยไอ้ลูก ไอ้แต่ลูกลูกนะ
โอ้ สองข้างทางของเราก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็มีป่ายางป่าปน ที่เยอะที่สุดก็เห็นจะเป็นป่าไผ่นะคะ เยอะมาก เยอะมากจริง เดี๋ยวข้างหน้านี้จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ที่เขาบอกว่า เอ่ออายุประมาณ
สองร้อยปี
สองร้อยปีอะค่ะ แต่ว่า ไม่มีไม่มีไฟฟ้าใช้ มีประมาณสามสิบหลังคาเรือนนะคะ
นี่กูค้าหรอวะ
เขาบอกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ อันนี้รู้สึกจะเป็นสั่งข้าวอายา เฮ้ยเออนี่นะคะก็ระหว่างข้างทางนะคะ ก็จะมีมีสับปะรดบ้าง มีมันสำปะหลังบ้างนะคะ แล้วก็มีน้องๆอ๋อที่เป็น หมู่บ้านของเขานะคะ เขาก็จะมีสินค้ามาวางขายมาวางจำหน่ายแบบนี้ที่หน้าบ้านเขานักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาถ้าสนใจจะซื้อก็
อืม
ก็แวะซื้อได้เลยนะคะ
อืม
อ่านี่เป็นทางทางเดี๋ยวจะผ่านหมู่บ้านนะคะ ไม่แน่ใจว่าทำปลูกข้าวกันได้ยังไงตรงนี้ค่ะ โอ้ นี่นะคะ เป็นทางที่จะต้องผ่านหมู่บ้านไปนะคะ ไม่รู้พี่เขาจอดทำไม
สามป้อม
มีพระอยู่
อืม
อ๋อมีพระ
มันน่า
มีสองวัด
ที่พักสงฆ์
นี่ไงสำนักสงฆ์เขาเทวดา
สำนักสงฆ์
อ๋อตรงนี้นะคะเป็นสำนักสงฆ์
วราราม
มุกมา
เขาเทวดานะคะ ตรงนี้ สำนักสงฆ์เขาเทวดานะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมา
อ้ายไอตัวน้อย
ทำบุญที่นี่
เข้าใจว่าทำบุญนะคะ ที่นี่แล้วก็บางทีก็โอ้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 เส้นทางนะคะ ดูเส้นทางค่ะ โอ้โห มีมอเตอร์ไซค์สวนมาด้วย โอ้ยสุดยอดเลย โอ้โอ้
คนที่ถ่ายเราเมื่อกี้ถ่ายมาม่า
เหรอ
อืม
มีหนาวเลย
มีหมอกเยอะเลยนะคะ ดูดิ
ตอนนี้มีหมอกเยอะเลยค่ะโอ้โห อันนี้นะคะเป็นลานกลางเต็นท์ของเอกชนนะคะ ได้ค่ะว่าเป็น เอ่อ เป็นเป็นจุดเป็นลานกลางเต็นท์เอกชนจุดเดียวที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ นอกนั้นก็จะพักที่ เอ่อหน่วยพิทักษ์อุทยานตะเพินขี้นะคะ หน่วยที่สาม อันนี้จะเป็น เป็นของเอกชนนะคะ อ่านำไป
มีคนไปอะไรยาว
อ๋อมีคนปั่นจักรยานด้วยอ๋อเขามีที่นี่เขามีบริการเช่าจักรยานนำเที่ยวค่ะ
เหรอ
ใช่ อ่าเป็นที่แรกที่เราจะติดต่อมาแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มานะคะนี่ เป็นบ้านน้องแชมป์นะคะ ดูเส้นทางนะคะ สุดยอดเลย
อ๋อ
อ่านี่สองข้างทางนี้เป็นป่ายางนะคะ ใครจะไปรู้ว่าที่ด่านช้างของเราก็ทำป่ายางกันแล้วนะไม่ได้มีแต่ที่ภาคใต้แล้วนะคะ ยางพารา
บ้านพี่บ้านพี่ก็ประมาณ
เอ่อกรีดได้แล้วเนาะปาดหน้าเออเปิดหน้ายางมาเยอะแล้วเนาะ
ไม่ประมาณ
อืม
เยอะแล้ว
ที่บ้าน ที่บ้านประมาณเนี้ย
ตอนนี้ราคายางพาราประมาณเท่าไหร่คะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดบาทยางยางเป็นน้ำยางหรือยาง
เกรดดีเลยยางยางแผ่นอะ
เกะ ยางแผ่นเลยใช่ไหมคะน้ำยางล่ะคะ
ยางแผ่น น้ำยางไม่รู้อะ
อ๋อ
อันนี้แปลงสาธิต
อ๋อมีแปลงสาธิตอาหารกลางวันด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าจะ ตายหมดแล้วนะคะข้าวโพดข้าวโพดแห้งแรงมากที่นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อว่า
อ่ะเราเจอน้ำตกแล้ว
อันนี้เป็นทางน้ำไหลนะคะน้ำล้น
น้ำตกค่ะน้ำตกน้ำตกน้ำผ่าน
ผ่าน เขาบอกว่าเป็นน้ำตก ตกจากไหนก็ไม่รู้
คอนกรีต
อ่า
ซึ่งน้ำตก
จากอ้าวเฮ้ย
เอาเล
โอ้โหดูทางโอ้
ย
โอ้โห นี่นะคะไปทางขึ้นมาเมื่อกี้เราไป
เขาเทวดา
มาตอนตอนขามานี่เรามองไม่เห็นทางนะคะเพราะว่ามันมันประมาณตอนมืดแล้วมั้งแต่ประมาณตีห้าตีสี่ตีห้านะคะก็เลยมองไม่เห็นทางตอนนี้
มืด สี่ อ่า
เรากำลังกลับ อ๋อ อ๋อ อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวจะถึงแล้วค่ะ ไปค่ะโอ้ยป่าไผ่สองข้างทางเลยนะคะที่นี่ไผ่เยอะมาก
คนขับรถเราชื่ออะไรนะคะ
เอก
คนขับรถชื่อพี่เอกค่ะพี่เอกเป็นเอ่อคนขับรถที่เขาบอกว่าฝีมือดีมากจริง นี่ข้างซ้ายเป็นสับปะรดนะคะกำลังออกหัวเต็มเลย หัวสับปะรดเต็มเลยค่ะ นี่ไร่สับปะรด
ขวากระเจี๊ยบค่ะ
นี่นะคะเจอโอ้โอ้โอ้
อืม
เฮ้ยใช่ค่ะโอ้โห นี่นะคะข้างหน้านี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะเริ่มมีบ้านคนแล้วนะคะหมู่บ้านที่มีอายุประมาณ
สองร้อยปี
สองร้อยปีร้านค้าข้างทางซ้ายมือค่ะอ่า มีน้องๆชาวบ้านนะคะนี่หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่เขาบอกว่า ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะเราก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันถึงไม่มีนะคะ
อืม
ถ่ายป้ายข้างหน้าด้วยค่ะ นี่ค่ะก็
รูป
โอ้โห
สมเด็จพระเทพ
โอ
โอ้้ย
อ
ไปตัวเองตัวเอืงตัวเอง
นี่ค่ะอ่าไป
ม
นี่ก็เป็นจากหมู่บ้านขึ้นไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานที่เราพักอยู่นะคะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ โอ้โห
พอแล้วป้าป้า เธอก็ได้ลิโบ
อะไร
อ๋อจะไปด้วย
อ่าให้ขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นหนึ่ง
อ่าเข้ามาเลย
อ่าเราพี่เอกใจดีนะคะแวะรับสมาชิกใหม่ขึ้นมาด้วยอ่า โอเค
มีน้องตัวเล็กๆด้วยนี
อ่ามีน้องตัวเล็กๆด้วยอ่าโอเค
่บ๊ายบายนะ
ระวังหล่นนะคะโอเค
อ่าพร้อมแล้ว
ไป
พร้อม นี่นะคะก็เป็นเส้นทางที่เราจะขึ้นจากหมู่บ้านนะคะเพราะว่าเราไปยอดเขามันต้องแบบผ่านหมู่บ้านไปนะคะ มันเป็นทางขึ้น ไปนะคะ เป็นคอนกรีตนะคะทางเป็นคอนกรีตเห็นเส้นทางมาลำบากแต่ว่าอยากจะบอกว่ามีคอนกรีตเป็นช่วงๆนะคะ
เป็นหมีแพนด้าเหรอคะช่วง
โอ้ การเล่นนะ
แล้วแต่เลยค่ะ
นี่ค่ะเราก็กำลังจะขึ้นไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยาน แห่งชาติภูเตยนะคะตะเพินที่สาม นี่ค่ะทางขึ้นนะคะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะโอ้โห นี่นะคะก็คือถึงทางเข้า
ที่จอดรถ
หน่วยพิทักษ์อุทยานแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่า นี่ รถยังหนาแน่นอยู่เหมือนเมื่อเช้าที่เราไปนะคะเมื่อวานยังคงน่าจะยังไม่มีใครกลับลงไปนะคะ โอเคเราถึงที่พักแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยพบ